อยากให้ทุกคนเข้าใจเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนสังคมนี้จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและมีความสามัคคีในชุมชนอย่างแน่นแฟ้นด้วย
สังฆะเพื่อสังคมวันนี้จะพาไปพบกับพระไพศาลประชาทรวิ หรือท่านเจ้าคุณพบโชค เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย พระสงฆ์ผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา ซึ่งท่านได้ตั้งปณิธานไว้ว่าอยากอุทิศตนทำงานเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสังคม จากปัญหาเรื่องเด็กกำพร้า เด็กยากไร้และด้อยโอกาสทางการศึกษา รวมถึงคนชราและคนเร่ร่อนที่มีอยู่ทั่วไปในชุมชนต่างๆของจังหวัดเชียงราย ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเปิดพื้นที่บางส่วนของวัดห้วยปลากั้ง เป็นศูนย์ดูแลอุปการะเด็กๆ คนชราและคนยากไร้ เพื่อให้ทุกคนได้มีที่อยู่อาศัย มีอาหารการกินที่ดี เด็กมีโอกาสทางการศึกษา เป็นบ้านหลังใหม่ที่ทุกคนได้พักพิงอย่างมีความสุขร่วมกัน
ตอนที่บวชมาวันแรกก็มีวิสัยทัศน์ของตัวเองว่าทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรืองบำเพ็ญกิจสืบเนื่องกับชุมชนสงเคราะห์ผู้คนทุกชนชั้นวรรณะ เมื่อเห็นความเดือดร้อนของคนในชุมชนคนในหมู่บ้านคนในตำบลคนในอำเภอและคนในจังหวัดจึงเห็นว่าเขาไม่มีโอกาสเข้าถึงระบบการศึกษาของไทยไปสืบค้นดูแล้วก็คือเป็นเด็กด้อยโอกาสบ้างเป็นเด็กกำพร้าบ้างเป็นเด็กเล่ร่อนบ้าง พอดีมีคนเอาเด็กมาฝากไว้ที่วัดด้วยทีละหนึ่งคนสองคนห้าคนสิบคนห้าสิบคนหนึ่งร้อยคนปัจจุบันมีเด็กกำพร้าที่เก้าร้อยเก้าสิบสามคนชราหนึ่งร้อยสิบห้าคนซึ่งเราทำตามพันธกิจที่ตัวเองกำหนดไว้ ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ด้วยครั้งแรกที่จะเลี้ยงดูแลเด็กกำพร้าคนชราในวัดเนี่ยก็เริ่มแรกก็คือมีแม่คนเดียวแต่ไม่มีพ่อพาลูกมาสองคนมาขอฝากไว้ที่วัดก็เลี้ยงดูมาให้การศึกษาส่งไปเรียนหนังสือก็ดูแลพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนเห็นว่าเราทำสิ่งนี้แล้วเหมาะสมก็คือเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้จริงจึงทำสิ่งนี้ ทุกคนก็มาเห็นเห็นว่าเลี้ยงเด็กก็จะมีเด็กที่ พ่อแม่เอาไม่อยู่เพราะดื้อดื้อดึงดื้อรั้นมากเอามาฝากให้ข่าวนี้ก็แพร่หลายไปในชุมชนไปในหมู่บ้านว่าที่นี่เลี้ยงดูเด็กก็จะกลายเป็นว่าเอาเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสเด็กที่สังคมผลักทิ้ง ก็เอามาฝากไว้ที่วัดนี้
ฟ้าและวิทย์คือหนึ่งในจำนวนเด็กๆอีกหลายร้อยคนที่ผู้ปกครองได้ฝากให้ท่านเจ้าคุณพบโชคได้ช่วยอุปการะดูแลและแม้ว่าต่างคนจะต่างที่มาและพบเจอกับปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันที่วัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ได้อย่างมีความสุข
คือจุดเริ่มต้นเลยนะคะ หลวงพ่อค่ะเคยมา มาแจกของที่โรงเรียนหนูค่ะเพราะโรงเรียนหนูมีประมาณสามร้อยกว่าคนก็ซึ่งยากจนเหมือนกันแล้วหนูคิดว่าหนูก็เป็นคนยากจนคนหนึ่ง ที่แบบมีพ่อแม่แต่ว่าที่นอนไม่สามารถ นอนพอ หนูก็เลย ตัดสินใจ ว่าจะมาอยู่ที่นี่บอกพ่อพ่อก็เลยให้มาอยู่ค่ะ มาอยู่กับหลวงพ่อตั้งแต่ป สี่ ค่ะตอนนั้นยังเด็กอยู่นะคะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะก็มาอยู่ก็หลวงพ่อก็เลี้ยงดูอย่างดีเลยค่ะปัญหาของเด็กๆหลายๆคนที่มาเล่าให้หนูฟังเนี่ยบอกว่าพ่อแม่ติดคุกค่ะแล้วแม่ก็ส่งเรียนไม่ได้ก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่อย่างวรวิทย์นะคะพ่อเพิ่งเสียไปตอนที่วรวิทย์จะมาสมัครที่วัดกลางวรวิทย์ก็เลยต้องมาอาศัยอยู่กับหลวงพ่อต้องให้ให้หลวงพ่ออุปการะไว้
ที่บ้านไม่มีเงินไม่มีทุนส่งเรียนครับคนในหมู่บ้านแนะนำให้มาอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยครับแล้วหลวงพ่อก็รับเลี้ยงเหมือนลูกขออะไรหลวงพ่อก็หามาให้ครับตอนนี้พ่อผมเสียแล้วครับเป็นเด็กกำพร้าครับแม่ก็ทำทำไร่ทำสวนนี่แหละครับ มาอยู่แล้วก็คิดถึงบ้านครับร้องไห้เกือบทุกคืนครับคิดถึงแม่โทรหาแม่ครับหลวงพ่อก็บอกว่าแนะนำว่า ไม่ต้องเกรงอะไรครับทำเหมือนอยู่ที่บ้านครับ อย่าได้อย่าได้อะไรบอกมีปัญหาก็บอก อย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าไปคิดมากอะไรอย่างนี้ครับ
เราจึงมาคัดแยกออกว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ ยากจนพ่อแม่มีแต่ว่าไม่มีเงินในการส่งเสียแล้วก็บ้านอยู่ไกลที่จะเข้ามาเรียนในเมืองก็ไปพบเห็นกับเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่หรือบางคนมีแม่แต่ไม่มีพ่อพ่อแม่หย่าร้างกันพ่อแม่ติดคุกหรืออยู่กับยายที่พ่อแม่ต้องไปทำงานทั้งสองคนอย่างนี้เราก็มาแยกแยกแยกกัน ก็ตอนหลังก็แยกรู้ว่าเด็กมันมีปัญหาแตกต่างกันไปแล้วก็เอามาปนกันเด็กทุกคนก็เอาละลายพฤติกรรมให้เป็นชนเผ่าพบโชค เด็กที่นี่จะมีหลายชนเผ่ามงเย้าแต่ละลายพฤติกรรมเดียวให้เป็นชนเผ่าเดียวฉะนั้นการแยกชนเผ่าในวัดนี้ก็ไม่มีเขาอยู่เหมือนเหมือนเป็นที่พี่น้องกันจริงๆ
หลวงพ่อนะคะบอกว่าถึงแม้เราจะเป็นต่างเผ่า ต่างชนชาติต่างศาสนาก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้เพราะว่าที่นี่คือบ้านหลังใหญ่ที่หลวงพ่อท่านพ่อเนี่ย สร้างมาให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน ทยากรก็เคยเป็นหนึ่งในกลุ่มเด็กๆจากชนเผ่าที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในวัดห้วยปลากั้งและได้รับการดูแลจากท่านเจ้าขุนพบโชคทั้งเรื่องชีวิตความเป็นอยู่และได้รับโอกาสทางการศึกษาเมื่อเรียนจบเขาจึงตัดสินใจกลับมาช่วยงานท่านเจ้าคุณด้วยการทำหน้าที่เป็นรุ่นพี่ที่คอยดูแลน้องๆทุกคนจนได้รับความไว้วางใจจากท่านเจ้าคุณให้เป็นผู้อำนวยการศูนย์อุปการะเด็กและคนชราที่วัดห้วยปลากั้งแห่งนี้
หน้าที่เนี่ยหน้าที่ที่ปัจจุบันที่ทำไมถึงต้องมาช่วยหลวงพ่อท่านตอนที่ผมอยู่มตั้งแต่มสองจนถึงจนจบปตรีเนี่ยหลวงพ่อท่านเคยบอกว่าการช่วยเหลือคนน่ะมันสำคัญยิ่งกว่าการทำงานอย่างอื่น เมื่อเห็นหลวงพ่อท่านทำอย่างนี้ตัวก็อาจจะเป็นกำลังหนึ่งที่สามารถช่วยได้เฮ้ยในเมื่อหลวงพ่อท่าน เขาช่วยเรามาขนาดนี้ล่ะผมตัดสินใจก็เลยมาช่วยท่านหลวงพ่อท่านครับ หน้าที่ปัจจุบันคือหนึ่งผมเป็นอาผู้อำนวยการเนาะ อาเด็กกำพร้าและคนชรา นั่นหลักก็คือดูแลเด็กว่าเด็กคนไหนมีปัญหาตรงไหนผมก็จะไปแก้ไขไม่สบายอะไรตรงไหนมีการบ้านตรงไหนถ้าทำไม่ได้ผมก็จะบอกพี่เลี้ยงต่ออีกทีหนึ่งว่า อ่ะการบ้านนี้ทำให้น้องหน่อยสอนให้น้องเป็นอย่างนี้เป็นระบบเป็นระบบไปครับ
แต่นี้การเอามาปนกันการดูแลให้ข้าวเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋าอาหารการกินไม่ใช่เรื่องยากแต่เรื่องยากที่สุดคือเรื่องของการปกครอง การปกครองที่เราต้องจัดระเบียบว่าพี่เลี้ยงน้องน้องเลี้ยงพี่พี่เลี้ยงแท้จริงแล้วเนี่ยจะมีแค่สองสามคนอยากให้เป็นพี่เลี้ยงน้องเขาจะรักและผูกพันกันฉะนั้นเด็กโตก็จะเลี้ยงเด็กเล็กพี่เลี้ยงแท้ๆที่ซักรีดให้น้องตัวเล็กๆที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้มีไม่ถึงสิบคน การละลายพฤติกรรมก็คือว่าเราจะต้องให้เขาเข้าถึงการให้และการแบ่งปันที่แท้จริงเขาจะละลายพฤติกรรมด้วยการให้เขาผูกพันกันเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆ สำหรับธรรมะที่จะใช้ละลายพฤติกรรมเด็กจะไม่เข้าใจธรรมะเลยไม่รู้ธรรมะฮิริโอตปะอะไรเขาไม่รู้ทั้งสิ้นเนี่ยแต่เขารู้เวลาเราสอนธรรมะบทเดียวที่เขาเข้าใจคือบทของคำว่าเมตตา เมตตาที่แปลว่าปรารถนาให้คนมีความสุขกรุณาแปลว่าปรารถนาให้คนพ้นทุกข์ฉะนั้นเด็กที่วัดห้วยปลากั้งเขาจะเข้าใจธรรมะสองข้อนี้อย่างแตกฉาน
จากหลักธรรมแห่งความเมตตาที่ได้รับฟังจากท่านเจ้าขุนพบโชคจึงทำให้เด็กๆในวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้อยู่ด้วยกันอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันพี่ก็ช่วยกันดูแลน้องเพราะทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้เป็นลูกของหลวงพ่อพบโชคเหมือนกัน
ที่นั่นหลวงพ่อท่านจะบอกว่า ดูแลยังไงก็ได้ให้เหมือนเขาได้อยู่กับพ่อกับแม่ของเขา ทั้งทั้งที่บางคนไม่มีก็ก็ก็ใช่อยู่แต่ทำไงก็ได้ให้เหมือน เขาเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะทำยังไงก็ได้ให้เขาเนี่ยอยู่เหมือนบ้านของตัวเองอย่าคิดว่านี่เป็นวัดเราอย่าไปฝืนอย่าไปตั้งกฎระเบียบมันมากเพราะมันจะไม่ดีกับเขา เลี้ยงไงก็ได้ให้เขาเลี้ยงเหมือนลูกให้เขาดูว่าอันนี้คือบ้านของเขานะ
ระบบการดูแลเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้ากระเป๋าอาคารที่พักห้องพักห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นสนาสนามกีฬาเรามีให้ครบแต่การจัดระเบียบห้องพักก็จะจัดห้องพักที่ ตามอัธยาศัยที่ลูกๆอยู่แล้วมีความสุขเช่น เขาอยู่กับพี่ม สี่แล้วเขามีความสุขเป็นการปกครองไปด้วยเรื่องเขาก็จะมาคุยกันรู้เรื่องขอความช่วยเหลือกันได้
กิจวัตรประจำวันของเด็กๆที่นี่เริ่มต้นเมื่อเวลาตีห้าครึ่งของทุกวันหลังจากที่รุ่นพี่ไปปลุกรุ่นน้องและทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยทุกคนต่างพร้อมเพรียงกันมาตั้งแถวเช็คจำนวนเด็กทุกคนให้ครบแล้วจึงออกเดินไปทานข้าวที่โรงอาหารพร้อมกัน
ตอนเช้าก็ผมตื่นมาก็ต้องไปปลุกเด็กอย่างเงี้ยครับปลุกพ่อโชกุน แล้วก็ให้ไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ ขึ้นมาลงตัวแล้วก็พาไปกินข้าวครับ
เช่นเดียวกับทางฝั่งหอหญิงที่เมื่อพี่ช่วยดูธุระของน้องๆเสร็จแล้วก็จะชวนกันมาทานข้าวที่โรงอาหาร
ตอนเช้าพวกหนูอ่ะต้อง ตื่นตีห้า ไปดูแลน้องจากการเสื้อผ้าหน้าผมแบบนี้ให้น้องค่ะแล้วก็จากการทำความสะอาดอาบน้ำให้น้องค่ะแล้วก็จัดเข้าแถวให้เป็นระเบียบ
ตอนเช้าคือตีห้า ถึงปุ๊บเขาก็จะมีพี่เลี้ยงอีกคนนึงบางวันถ้าไม่มีพี่คนนี้ก็จะให้พี่ฟ้าเป็นคนปลุกเคาะแต่ละห้องปลุกปลุกตื่นได้แล้วตีห้าจากนั้นก็ให้เขาล้างหน้าแปรงฟันตามกิจวัตรของเขา จากนั้นหกโมงก็จะเข้าแถวเพื่อจะไปที่โรงเรียน เหมือนกันผู้ชายเหมือนกันก็จะมีผมแต่ถ้าวันไหนที่ผมไม่อยู่ผมก็จะให้วรวิทย์หรือว่าอาจจะเป็นวินัย ก็จะให้ไปปลุกตามห้องก๊อกก๊อกอาตื่นจากนั้นก็หกโมงก็จะมาเข้าแถวแล้วก็จะมาสวดมนต์ จากนั้นก่อนจะสวดมนต์น่าจะไปกินข้าวก่อนอันนี้คือเป็นช่วงเช้า
พอกินข้าวเสร็จแล้วก็จะ มาเข้าแถวรับโอวาทตอนรับโอวาทธรรมก็จะมีการแสดงธรรมย่อยๆย่อยๆหรือครูครูปอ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 ครูครูในตามภาษาพ่อแม่คุยกันก็ใครทำผิดก็จะ ลงโทษนิดหน่อยหรือใครทำดีก็จะอวยพรให้นิดนึงแล้วก็จะแสดงธรรมที่เป็นธรรมะแต่ละวันแต่ละวันที่เปลี่ยนไปแต่ก็จะเน้นกตัญญูกตเวทีเสียสละซื่อสัตย์รู้หน้าที่และมีวินัย ตอนเช้าก็อาบน้ำแต่งตัวทานอาหารเข้าแถวรับโอวาทแล้วแจกสตางค์ไปโรงเรียนเมื่อไปโรงเรียนแล้วเขาได้เงินไปแล้วก็เขาเต็มแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องลักขโมยของใครเลยรู้ว่าอ๋อวิธีนี้เป็นการสอนธรรมะให้เด็กๆ
เมื่อเดินทางมาถึงที่โรงเรียนสหศาสตร์ศึกษา กลุ่มพี่น้องจากวัดห้วยปลากั้งก็จะแยกย้ายกันไปเตรียมตัวก่อนเข้าเรียนในคาบเช้า รุ่นพี่มัธยมอย่างวิทย์ก็จะเดินไปส่งน้องโชกุนและเพื่อนๆที่ตึกเรียนประถมเป็นประจำทุกครั้งที่มาโรงเรียน
โชกุนแรกๆมาก็ดื้อมากเลยนะครับแบบว่าใครพูดก็ไม่ฟังใครอะไรก็เถียง ชอบมีปัญหากับเพื่อนคนนึงครับจนกระทั่งผมก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อว่าโชกุนเนี่ยผมขอดูแลแบบได้ไหมครับเนี่ยจนกระทั่งตอนนี้ไม่ค่อยดื้อแล้วครับพอมาถึงนู่นแล้วผมก็จะไปส่งน้องที่ห้องแล้วหลังจากนั้นผมก็มีหน้าที่ของผมก็คือการเรียนก็เลยปล่อยให้ครูเป็นหน้าที่ของครูครับ
การศึกษาสำหรับเด็กที่วัดนี้ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงไม่มีเด็กคนใดเลยที่ไม่ได้เรียนแม้จะมาถึงนี่อายุ สิบห้า ปีแล้วก็ตามก็จะอยู่ในระบบการศึกษานอกโรงเรียน แต่ว่าทุกคนต้องได้รับการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้หลวงพ่อดูแลทุกเรื่องเลยค่ะแม้แต่จะเรื่องการเรียนเรื่องการส่งเรียน ถึงแม้อาชีวะแบบนี้ค่ะอาชีวะก็เสียเงินเยอะใช่ไหมคะหลวงพ่อบอกไม่เป็นไรจะส่งลูกเรียนใช้เท่าไหร่ก็เอาให้หมดต้องส่งลูกลูกจนเรียนจบจะกลับมาช่วยวัดก็ได้จะกลับไปทำงานช่วยพ่อแม่ก็ได้แต่ต้องเรียนให้จบไม่ติดศูนย์ติดรอหลวงพ่อบอกนี้นะคะ ตอนเย็นกลับไปนะคะหนูจะไปช่วยก่อนค่ะจะไปช่วยหั่นผักหั่นอะไรแบบนี้เพราะว่าเตรียม ของวันพรุ่งนี้ต่อไปถึงประมาณห้าโมงนะคะห้าโมงก็ต้องเตรียมตัวเอากับข้าวออกมาให้ตักให้น้องกินหนูเป็นคนตักกับข้าวให้น้องๆค่ะ
อย่างผมเองก็ดูแลน้องครับแล้วก็พาไปเล่นกีฬา ทำความสะอาดบริเวณวัด
พอหลวงพ่อสอนเราแบบนี้มันจะทำให้เราได้รู้ถึงการได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ดูแลน้องๆถึงแม้จะมาจากต่างเผ่าต่างชนชาติต่างอะไรแบบนี้ก็ตามเราได้ดูแลน้องๆเรารู้สึกสบายใจเราเหมือนได้ดูแลลูกของเราประมาณนี้ค่ะหลวงพ่อสอนมาแบบนี้ค่ะ
คือว่าไม่คิดเลยว่าวิสัยทัศน์ของตัวเองที่ทำทีละบรรทัดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรืองบำเพ็ญกิจสืบเนื่องกับชุมชนสงเคราะห์ผู้คนทุกชนชั้นวรรณะไม่คิดเลยว่าตัวเองจะทำได้นับเป็นหมื่นๆคนที่ช่วยเหลือหลายๆคนมาแล้ว
ในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วกันเนาะอยากจะบอกหลวงพ่อท่านว่าเด็กทุกคนเนี่ย รักหลวงพ่อท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามหรือแม้แต่พวกผมเนี่ย รักหลวงพ่อท่านครับ
หลวงพ่อพวกหนูรักหลวงพ่อนะคะ พ่อทำทุกอย่างให้พวกหนู ได้มีการเรียนรู้ ได้เข้าสังคมรักหลวงพ่อมากค่ะเพลงที่แต่งให้ก็แต่งด้วยความ ที่ออกมาจากใจจริงๆ
เห็นหลวงพ่อยิ้มพวกหนู อิ่มในใจ เมื่อหลวงพ่อไม่สบายพวกหนูวุ่นวายสับสน หลายคนพลาดพลั้ง หลวงพ่อคอยห่วงกังวล วันนี้ลูกลูกทุกคน
ให้ทุกๆคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนหรือต่างศาสนาก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนเข้าใจเวทีแห่งการให้และการแบ่งปันให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนจะเป็นใครก็ได้จะเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นคนใกล้ตัวหรือเป็นคนด้อยโอกาสกว่าอยากให้ทุกคนให้และแบ่งปันสังคมนี้จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขและมีความสามัคคีในชุมชนอย่างแน่นแฟ้นด้วย